กราบสวัสดี Effective Play ทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่กับรถถัง 60 TP เป็นรถถังสายวิจัยที่ เรียกได้ว่า ดีที่สุดที่ผมคิดได้ ป้อมปืนหนา 280 แล้วก็ตัวถังก็ตามนั้นแหละ DPM ก็ตามนี้ เวลาบรรจุก็ตามเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะ เวลาบรรจุกับ DPM อุ้มกด-7ถือว่ากำลังดี ไม่ได้แย่-6อะ-6อะคือเริ่มแย่ โอเค จุดเด่นของมันก็จะมี tungsten แล้วก็ของก็ตามนี้ ถ้าไม่ชอบก็เอาถังน้ำมันไปได้ ส่วนกระสุนก็ตามนี้ อุปกรณ์ก็ตามนี้ แต่แนะนำให้จัดเองดีกว่านะ ข้อดีของ คันนี้มันจะอยู่ที่ ปืนเกราะ แล้วก็ความยิงยาก ข้อเสียก็จะมีรางแหกง่ายกับปืนกาก แล้วก็เกราะก็ตามนี้ครับ TD มันจะยิงตรง ส้มๆได้นะทุกคน ถ้าใช้ลูกทอง มาดูรีเพลย์เกมแรกกัน ตานี้เป็นแบบคาสติล ส่วน TD ก็ น่าจะขึ้นเขานะ แล้วก็มีเมาส์เชนตามผมมาหนึ่งคัน คันนี้ถ้าจะให้เล่นให้ดีต้องเล่นเนินครับ เพราะว่าหัวเขาแข็งมากๆ แล้วก็ปืนเขาก็ดีด้วย ไม่ได้ดีอย่างนั้น มันหมายถึงมันผสมผสานกับการเล่นของหัวแข็งได้ มันกินอร่อยเหมือนกัน แล้วก็ ลองไปยิง MT ก่อนดีกว่า ช่วย MT ยิงนะ ถึงเราจะยิงไม่แม่นก็ตามแต่ยังไงถ้ายิงดีๆมันก็ได้อยู่ เจอ ยังไม่เจอ E50M ครับ ยิงไป 657 เจ็บอยู่นะ ทำอะไรไม่ได้มากมันอยู่ไกล เรายิงซับไปก่อน ตอนนี้ไอ้เวียดนามคนหนึ่งไอ้กงคนหนึ่งตายไปแล้ว โอเค E50M ก็ไปแล้ว เรามาสนใจเล่นเราดีกว่า IS8 ฮะ สวย ที่เราเก็บไปคนหนึ่ง IS8 E75 ทางกติ ทุกคนอย่าเล่นแต่ E75 เนี่ยจำไหม มันแย่มาก แล้วก็ทำให้ทีมแพ้เลย มันคือการโยโร ไอเอสไปก็เอาเขาด้วยนะ เล่นตามเหมือน E75 เลยอย่าเล่นตาม หาทำ tungsten ใช้คุ้มเลยทีนี้ ผมจะเก็บ E75 ก่อนนะเพื่อให้เมาส์เขา เสียเลือดน้อย โอเคสวย ทีนี้เมาส์ก็จะได้ ไปดันเลนต่อผมก็จะเก็บไอ เอส8นะ เอสดารีบูชภาค โอ้กูทุเรศเลย หมายถึงเสียงคุณภาคอะ โอเคยึกยักไป เขายิงแล้วก็กลับไปยิงต่อ อย่าเล่นแบบนี้นะทุกคนต้องระวังยาพิฆาตด้วยคันนี้รางมันแหกง่ายอยู่แล้วรางมันอยู่หลังป้อมอะ ถ้ายาพิฆาตเขายิงมาเขาอาจจะ ไม่ยาพิฆาตก็เคว้มอยู่ตรงภูเขาครับ ถ้าเขายิงมาเขาอาจจะ ยิงรางเราแหกได้ซึ่งมันไม่คุ้มมากๆ IS8 ไม่กล้าออกครับเพราะมันมียาพิฆาตอยู่ เราย้ายพิฆาตบนสปอตครับแล้วก็ไปเลย เข้ามาของเราคือ MT Line MT Line นะตายไปแล้ว อ่ะสวยครับเขาสปอต FV ได้แล้วครับ ผมก็ได้เวลามาค่ายตรงนี้แหละ กดทำสติคุมๆไป เวลานี้ก็ต้องเข้าไปหาเขาแล้วครับ ตอนนี้เลือดผมน้อย ผมก็เลย ผมโหลดหน้ากับเขาถ้าผมยิงพลาดผมก็เลยแบบเอาชัวร์ดีกว่ามันยิงตรงนี้ มันก็จะตายผมยิงพลาด โอเค อ่ะ FV เพิ่งมีตกแก แต่เขาเล็งตัวข้างบนอยู่ ผมจะไม่ยิงฮีดีกว่าครับเพราะว่าถ้ายิงฮีเผื่อเขามี การระเบิด ซึ่งมันจะเบากว่ายิงปกติ โอเค เขาจะไปล้อมเราอ้อมเราจากอีกฝั่งหนึ่ง นาเลียวผัดสุด โอเค ใกล้ๆเนินนะยิงไปป้อมค้าง มาแจ๊ดเก็บงานผมน่าจะตายโอเคเร่งเวลาครับ แจ๊ด ไล่คุมๆเลยแจ๊ด สวยมีคนไอ้นั่นออฟซิกลาช็อตไป ตอนนี้แจ๊สแพนเตอร์ก็จะมายิงเชอริดานซึ่งก็ชนะ สวยงาม damage 5,000 ครับ แล้วก็แบกทีมจนหลังหักเหมือนเดิม มาอยู่เกมที่2ครับเวียนแบบเมืองหิมะ จริงไม่ใช่หรอก พวกเกมนี้ผมว่าลายตำนานมันดูเท่มากนะ แล้วก็ไม่แพงเลยเหมือนเชอริดันอะ มันดูมีรายละเอียดแต่มันแพง2เท่าเลย ชิลมากครับตอนนี้ ยังไม่เจอศัตรู แต่เราจะไปเจอตรงที่มันดักกันได้อะตรงนั้นแหละข้างหน้าผมเจอแน่อย่างน้อย1ตัว แล้วก็เป็นความจริงอะแต่ปืนเปรี้ยวเราดักไม่ได้ต้องเอาพวกของเยอรมันครับที่ปืนมันจะแม่นๆหน่อย ไม่เยอรมันส่วนมากมันจะแม่นกัน เอามายิงได้ หรือจะเอาวิ่งเร็วก็ได้นะแบบ AMX 50B คันนั้นอะ เห็นไหมทุกคน มันใช้ประโยชน์จากป้อมปืนแล้วก็ปืนที่แรงได้ ป้อมคันนี้หนาแล้วก็ปืนยิงแรงอะ แล้วก็ลืมบอกนะถ้าเขาสแปมพีอะมันจะเข้าแต่ว่า มันจะไม่แรงเลย การวางกัน ไม่กลัวตาย โอเค แล้วก็มี 60 PP ยิงไป 534ได้เบ็ดตกนะโชคร้าย ถือว่าโชคร้ายเลย วิ่งไปข้างหน้า JM 50ครับทำ SS อันนี้ฝืนทำนะจริงๆไม่นะไม่ทำ เพราะว่า มันยิงได้อะแต่ไม่คิดว่าเขาจะยิงแม่น ไม่คิดว่าโชคดีอะปืนเขามันไม่ค่อยแม่นเหมือน โอเค ตอนนี้ AMX เข้าไปทีหนึ่งสวย 662ครับ แล้วก็รอรีโหลด แล้วอันนี้คือยิงช้าแต่เขายิงติดดินติดดิน ผมก็เลยจะกด tungsten ไปเก็บ AMX ก่อน กัน damage ปัดตกด้วย ส่วนคัน PTP เราดูว่าปืนเขาเล็งยังไงอยู่แล้วเราก็หันตีตะขาบไปให้เขาครับ อย่างเงี้ย แล้วเราก็มายิงเขาต่อ โอเค อันนี้ที่ใช้ฮีทโฮบังรางแหกครับแต่ไม่แหกครับ แปะไม่แหก ยิงไป 4,000 หลังหักคมๆ ตอนนี้ผมจะไป MT Line ครับ ในแบบนอร์มันดีนอร์มันดีแบบเล่นสนุกมากครับบอกแค่นี้เลย แต่ว่า มันจะมั่วๆหน่อย โอเค ตอนนี้ผมเอาหลัวเรียวมาด้วยฮะ Standard B กำลังจะไปตรงนั้นตรงเนิน เราถือว่าเป็นกำลังให้เขาครับ เขาถือว่าเป็นคนยืนเลนหลัก ถ้าอยู่ตรงนี้คุณจะเอา M50B มาเล่นนะเพราะว่ามันวิ่งเร็วพอๆกับ MT เลย แล้วมันก็ มีแม็กด้วยมุกก็ดี ถือว่าเล่นกับ MT เลยแถมเลือดเยอะกว่าแล้วก็ถึกกว่า E75 กดฮีทไป หยิบปืน โชคร้ายครับตัวทีมันไม่ค่อยแม่นนะครับแต่ว่ามันก็ยังพอยิงได้อยู่ ขึ้นมา ยิงไป โดน วิกเกอร์แต่ว่าวิกเกอร์เขาหนีแต่ว่า เขายังดูแลเพื่อนอยู่ถือว่าเขาเล่นดีมาก ส่วน E75 น่าจะตายแหละ วิ่งไปกด tungsten แล้วก็ยิงไป โซ่สาว วิกเกอร์ก็ยังอยู่นะถือว่าไม่ทิ้งเพื่อน แต่เขาอยู่ในระยะที่ซับเพื่อนได้แล้วก็หนีได้ด้วย ถือว่าฉลาด อ่ะทีนี้ก็ต้องดันไป ประกบเขาครับ ไปล้อมเขา เพราะว่าลายนี้เขากันไม่ได้ลายนู้นเขาก็ยังไม่ชนะครับ ถ้าให้ดีถ้าเอาชนะลายนู้นเราอาจจะมีโอกาสแบบ แพ้ได้เลย แต่เขายังไม่ชนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แจ๊ส E100 ปืนบานมากยิงเข้าไปโดน มันบาขนาดนี้ไม่ใช่ว่าไม่น่าเล่นครับแต่มันเล่นได้ อ่ะทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ข้อดีและข้อเสียของทีวีในเวลาเดียวกัน อ่ะทุกคนตอนนี้เขายิงผมไม่ได้แล้วก็ผมยิงเขาไม่ได้เหมือนกันว่าปืนผมเบี้ยว กดฮีทไปรอแป๊บหนึ่ง แค่เข้าไปตายสวย แล้วก็ มาตอนนี้ผมปิดล้อมก็ได้แล้ว เริ่มจากการยิง โปเกพีพีเอ้ย MX แล้วก็ติดดินนะครับ ลงดินเลย ลงดินคมจัด ตอนนี้ก็หาหินมาปิดพุงเอาไว้ เพราะจะยิงเราไม่ได้ AMX โผล่ขึ้นมายิงท้องไป รอโหลดยิงไปยิง60 GP ไป ตอนโหลดเสร็จนะ ผมกดไม่พอ ไปหน่อยแล้วก็ อะ ปะ สวยงาม เราโหลดใหม่แล้วก็เก็บ AMX ตอนนี้เลือดผมน้อยแต่ว่า จุดอ่อนผมมันยิงยากเกินอ่ะเขาก็เลยยิงเบา นะก็ยิงห้องผู้การ เฮ้ย ห้องของคนขับแต่เขายิงไม่โดน เพราะมันยิงยากมาก แล้วก็เก็บคันนั้นเลยแล้วก็ชนะครับ เท่มากลายตำนานของคันนี้ โอเค 3,500 ครับ damage 3,500แล้วก็แบกทีมผม โอเคเจอกันครับ